เลขสามตัวว่างั้นเพิ่นได้ผู้ละหลายแสนอยู่จ้ะ
โอ้งวดนี้ได้สองตัวล่างอย่างเดียว
นี่ไปบนทัสี่สองสี่สี่สองตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับสวัสดีครับเจ้าแม่ครับ
จ้า
โอ้ยินดีนำเจ้าแม่เนาะครับเนาะ
จ้า
แตกตรงตรงเลย
บ่ได้
จ้า
ล่างตัวตรงตรงเลยบาทนี้
จ้า
ถือคอดเลขธูปถือคอดเลขปูหลบถือคอดเลขอัน แม่ตานี่บ่
จ้า
โอ้ครับผมเป็นจังไหนอยู่ทั้งบ้านเจ้าแม่เฮ่ตึมตึมอยู่บ่
เอ๊เติมเติมอยู่จ้า
ไม่เนี่ยละฟอดบ่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ย
<laughs> คนเต็มหมดว่าอยู่หั่นน่ะ
ไม่ใช่เนี่ย ผู้รู้ว่ากันถือแต่พากันเต้น
เออบอกจำ
เออ
เขาก็พากันทุ่มว่ามันเลขหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
แมนครับผม
ไปตอนนี้ก็มาให้ที่สองตัวเดียว
เออ
ผู้ให้420เท่านั้น
โอ้
เนาะ
อืม
ด้วยจ้า
โอ้ต้องแต่ว่าใครอยู่มันได้ออกคลิปอันของเจ้าแม่ไปในคลิปไล่สดไป อืม
จ้าปาเนียนเลขทูบเขาก็ถือเลข
อย่าว่าบ่ได้เอฟซีได้จะบ่ได้
โอ้ยเขาถือเลขหนาเลขหลักหลายตัวค่ะ
ได้บัตร เอฟซี
เออ
มาเรียกแต่แนนเด้อแต่แนนว่าให้เด้อบัตร
<laughs>
เลขกันเลขทูบแม้ถือเลขหนาเบิดเด้
แมน142เนาะ อืม
194ก็ถือ
เออนั่นแล้ว
ครับอืม
94 ก็มี
มัน นี่น่ะเขาบอกแล้ว
เออ
94ก็ถือ
เอ
เออ
อ
194ออกก้อนมูเลย
ครับผม
ไปที่ เอากาแฟมาเด้อ
1 1 194น่าจะแม่เนาะ
จ้า 194
อืม
นี่ก็ซีเดี๋ยวบอกกับเจ้าแม่เนาะ
194ครับอัน4อัน421
เออ
ครับ194กับ421เห็นว่าถือทั้งเลข
ออกมาเบิด เลขนะ
ท้าย สามตัว
ที่ บอกว่าได้น้อง
มาเบิด
เออ
มาเอาถุงกาแฟมาให้ไอ้เด้อวัน
โอ้ยินดีนะแม่ว่าแตกจนจนอยู่คนอะไรวันสายใหม่ละบ่เจ้าแม่
ไอ้ว่า
จ้าเลข
ว่าบ่ได้บ่ได้เด้อไอ้ซีเด้อตายจ้าเด้อวัน
ได้เบิดแล้วเจ้าแม่ไปปล่อยเบิด
ครับผมอืม
บ้าน เขามาเอานั่นเขาบ่เอื่นมาเขามาสามคนมาสามคนเจ้าแม่ก็อารมณ์เสียเนาะ
เออ
เจ้าแม่ก็เลยไปเอาเองขับรถไปเลย
เออไปเออไปเนี่ยมา
<laughs>
ไปบอกไอ้มาผ่านเอฟซีเอ้ยบอกผมส่งได้เอิ้นมา
เออ กับ FC ครับนี่ก็หลักฐานของเจ้าแม่นะครับเด้อเพิ่น
เอานี่
เลขของเพิ่นแตกครับ FC ครับผม อืม
เพิ่นว่าสิให้สุงวดเนาะขันมาอยู่นี่
เออ
ตกจังใดก็ไปเอาหม่องเก่าบ่ให้เอาในนี้เพิ่นว่า
ว่าได้มาเว้ย
ครับ
เพิ่นว่าสิให้ประจำมันก็ว่าถ้าเฮาไปเอายามใดก็ได้ประจำนี่ล่ะครับ
โอ้แม่นอีหลีเนาะเจ้าแม่เนาะอืม
มีเพิ่นว่าสิให้ประจำ
ครับผม
ช่วงเขาไปซื้อลอตเตอรี่เขาก็พากันได้
พี่
เออ
จอง หัวจำ
<laughs> ก็ได้แน่
อืมแห่งลอตเตอรี่แห่งได้ทั้ง อันสามตัวท้ายอีกเนาะ
เจ้า
สามตัวได้
อย่าว่าไปไหนแล้ว
ทั้ง
อืม
ขนาดนี้
เลขหน้าได้ทั้งเลขหลัง
ฮะ ครับกลับไปกลับมาได้ฮอดสามตัวท้ายได้อครับ FC ครับผมมันมีของเจ้าแม่อยู่ดีเด้อครับ
ได้ทั้ง
FC ครับผมนี่สามตัวท้าย
เออ เออ
421นะครับเนาะแล้วก็42ล่างเข้าเต็มๆของเจ้าแม่ครับ
อืม
FC ครับผมอืม
ขาดเล็กทำไม
อันนึงเก้าที่เขาก็ได้บอกเก้าพยานมาลายโต
บ่โอ้ครับผมอืม
เก้าที่อันพญาแนนจุด
โอ้
อันจุดจุโพดนั่นล่ะ
ครับผมอืม
คือคน เนี่ยนะ
เก้าที่
เออ
เจ้าว่าบักหน่อยมันเป็นมันเห็นเป็นมันเห็นเป็น124
มันเมาเรา มันมวยยัง น้องดูสิ
เออ
เขาเห็น94
ก็จะแม่ในก็สิ
ครับ อืม
ผู้ไปถวายผู้นี่
ส่วนนั้นส่วนนั้นไม่เห็นคือหมูหอย
เออครับผมอืม
เจ้าแต่ว่าเลขเก้าอีหลีนั่นล่ะ194 ตรงๆเลย
ผู้อันถวายผู้นี่คือเขาเป็นเจ้า ที่
แต่แต่
ผมเป็น ถวายผู้
เออ
อืม
นี่ก็ที่กับเจ้าแม่นี่
เออแต่ว่าผู้หนึงเห็นเป็น194ผู้หนึงเห็นเป็น142บ่
อ้าวคนหนึ่งเห็นแต่142
ผมว่า
อ๋ออืมแต่ได้สรุปแล้วก็ได้เป็น142ก็ว่าเข้าทั้งล่างเนาะเจ้าแม่เนาะ
แต่ว่าข่อยนั่นเห็น
อืม
สุดยอดเอฟซีเลยครับผมบอกผมเขา
194
ครับ
ยอดนะ
อืม
เขากระทายลูกเอาก็เป็นเลขเก้าคือเก่าแล้วก็เป็นเลข
เนาะ
โอ
สอง้
ชื่อเสีย
หัวมันบัดนี้หัวเป็นเลขสองเลขเก้าเนาะมันเป็นไปได้เบิดหมด
มันเป็นเลข มันเป็นเลขเก้าว่าได้เป็น
ครับผม
ไม่ได้เป็นบุญนี้
เลขสอง
เออ
บ้านนี้เลขกัน
หมายว่า ใครอยู่งวดนี้แตกตรงๆเลยเนาะเจ้าแม่เนาะอืม
รถ เขาขึ้นให้เจ้าแม่20,000ขึ้นให้หมู่บ้านหลานไป
มาดีผมอยู่มาเดี๋ยวผมเนี่ย
หลานไปอัน
เออ
ทำงานรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีกที
โอ้
493ตรงๆเลยไหมคะ
ป๊าดตัว อืม
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็ออกไหมคะ
อืมถึงว่าออกเบิดตัวนี้อ้อมข้างอ้อมเดียว
ว่างกลางห้องกับเอว
ที่สว่างแม่ฝากผมเด้อฝากผมที่บัน
ว่า มันไปกรุงเทพมันได้เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาให้คอย
นี่เนื้อจ้ำ
โอ้ครับผมอืม
มันไปเหมือนก้อนนี่มันเลยเอารถมอเตอร์ไซค์มาขึ้นให้คอยครับ
เออ
มันไม่ครับเออ
แม่งกันจะมาให้เนี่ยนี่จะมาให้
มันเลยมาออกอื่นมันเลยมาออกเลยรถมอเตอร์ไซค์นั่น
ครับอืม
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์493มันออก 59
โอ้
โอ้เมื่อยมันตัว
อืม
จ้ะ
ก็
เอาครับ
อะไรถึงแก่
อืม
ตัวเกินมาเนาะ
ต้นกันเลยถือเลขหลาย
เออแต่ว่างวดนี้คนที่ถึงหลายว่างวดว่างหันกันแห่งว่า
หลาย
690ก็ว่าได้คักๆแล้วเนาะเจ้าแม่เนาะ
งวดน้องหันได้หลายก็แต่ว่ามันเป็นเลขสาม
อืม
ว่าได้หลายไม่ซ้ำ
ตัว
ครับเลขสามตัวมันซื้อหน่อยมันได้หลายเด้
ที่สอง
เลขสามตัวว่างันเพิ่นได้พูดละหลายแสนอยู่จ้ะ
โอ้อืม สองงวดติดนี่เนาะเจ้าแม่เนาะ เอองวดนี้ได้สองตัวล่างอย่างเดียว
จ้า จ้า
งวดที่แล้วได้สามตัวบนแต่ว่าลงคลิปไปมันลงเป็น691 690บ่ได้ลงให้เจ้าแม่แต่ว่าอันเป็นเจ้าแม่เพิ่นฝันฝันบ่เจ้าแม่ก็ได้ไปเขาเพิ่นก็ได้9 690
ตอนเราไปเก็บเห็ดพอนั่นแหละจ้ะ
โอ้
ไปเก็บเห็ดพอฉันก็เลยว่าทั้งผู้ฉันก็เลยว่าเอา90ใส่น้ำเอา
เออ
อัน เลยไปบนเป็นสองตัว
เออครับผมอืม
เป็น 69
อืม
691 690นะจ้ะ
โอ้ไปบนไว้สองตัว691 690เมื่อนั้นเจ้าแม่เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ690เนาะ
จ้ะ เมื่อนี้ไปบนตา42
โอ้ งวดนี้เจ้าแม่ไปบนไว้คือ
สี่
จังหวัดผมว่านะ
420142นี่บ่
มาไปเติม42ตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้42ตัวเดียวเลย
ลางจ้อยไปบน
ครับผมล้างซ้ำอีก
ว่าเจ้าแม่ว่าซุมาเอาน้ำข่อยหนึ่งก็คือว่าให้ข่อย เมื่อเจ้าสัญญากับข่อยเห็นเห็นให้มันแล้วเด้อข่อยเห็นยูทูบเนาะ
เออ
มันออก42ลางเมื่อเจ้าทุ่มมาโลดก็วางสิ
โอ้ครับผมอืม
บาด เขาก็เลยพากันจุดธูปเว้ากัน
อืม
เมื่อเจ้าอย่าประมาทเด้อพระเจ้าซื้อไว้หลายๆเขาวางสิ
ครับผมอืม
ว่านี่
อืม
ยามมื้อเช้ายังโทรมาถามข่อยอีกอยู่ว่า เป็นจังไดจ้าแม่ก็โตเข้าไปบนนั่นล่ะ
เออ
อย่าล้วนเล่เจ้าแม่เลยวางสิล่ะ
ครับผมอืม
ปานว่าไปเก็บเห็ดพอมีตาไม่ยิ่งได้น้ำเจ้าแม่
เออ
ได้เราขายพร้อมเขามาซื้อพร้อมมันฉันก็เลย โอ้บ่ได้ตัวนี้มันสิบ่บอกคนให้ฉันฉันสิบ่ได้เฮ็ด
เออ
ฉันก็ขับรถไปในบ้านหนองแวงพอดีมีพี่น้องหลายอยู่บ้านหนองแวง
อืม ครับ
ที่รถไปบอกคนกันมันออก42ข้างล่างกะซอยฉันในเด้อให้ฉันได้แอมในผลแห่งน้ำผลแล้วฉันบางสิ้
โอ ฝนกระสาดฝนกระสิบสาดอ่ะเนาะเจ้าแม่เนาะบ่ทันได้แอมอยู่ อืม
ฝนกะสิแตกกะสิฟ้าลงพัน
ครับกะสิบ่มีหม่องอยู่อีกแล้วบัดนี้
กันได้แอมให้ฉันแห่งเงินแจ้งสิถือดีก็ได้วางสิ
ครับผมอืม
บานเงิน ก็มาเอาเลขกันเกิดความโลภ
เออ
ไปลักปล่อยไก่ก่อนจะแม่เพราะเฮาว่าได้ตัก
เออ
อันมันก็ละมือกันเด้มือบนกับมือปล่อย
เออ
แล้วพากันอุ้มไก่มาบอกเจ้าแม่ว่าอันเอาไปไก่เอาไก่ไปปล่อยดอน
โอ้
พ่อกับว่าอัน ไปปล่อยจังไหนเจ้าแม่เป็นคนบนเป็นหยังจังอันไปปล่อยไก่ปล่อยก่อนเจ้าแม่กันเลยว่าสิ
อืม ครับอืม
เจ้าแม่ไปคนสิฮู้จักหลายพะนะ
โอ้ย่านคนจะก็ย่านซื้อบ่ได้ซะบ่
จักว่าญาตินี่หยัง
อืมเนาะ
แต่ว่าบ้านก็เลยว่า
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเขาบ่เรียนตนจากของนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยขับรถไปบอกบ้านน้องให้บ้านน้องแว้งเลยแหละค่ะ
ครับผมอืม
ไปบอกเขาว่า42ข้างล่างเอาโลด
ว่าหัวมันเนาะ
เออหากว่าขั้นผู้ซื้อคือขั้นว่าผู้ซื้อนี่คือเบิดบ้านมาเถอะไป
คันมาออก เลือกเบิดพญาเนียนออกมาวังหันละจ้ะ
โอ้ครับผมอืม
มันเป็นบุญบั้งไฟพอดีบัดเจ้าแม่กระเบื้องเอาชื่อพระเจ้าเสียเท่าใด
เออ
ไม่เข้าใจ
อืม
เอาเท่าใดบอกไปให้คอยฮู้จัก
ไม่เข้าใจว่าเขา
อืม โอ้ครับ FC ครับคือเลขของเจ้าแม่นะครับด้วย FC ครับงวดก่อนนี่
จ้า
ลงคลิปไป691แต่ว่าเจ้าแม่เพิ่นไปฝันเพิ่นไปเก็บเพิ่นพอเพิ่นก็เลยเอาใส่เป็น 690เนาะ
จ้า
ว่าแม่ไป
งวดนี้ปู่เพิ่นมาบอกได้แข็งๆครับ FC ครับผม ได้แข็งๆ2ตัวนะครับเนาะเลขธูปก็ได้42เลขปู่มาบอกก็42 420 2442ครับ
เดี๋ยวสิ ออกมา
FC ครับ
ว่า
อืม
แม่ตานี่มาให้ลางถือจังสี่ถือไปตลอดสิ
โอ้แม่ตานี่เพิ่นมาให้ก็ได้
กันเพิ่นมาให้จังสี่กันมันเข้าไปจังสี่เพิ่นจะให้จังสี่ไปตลอดเลขลางตัวเดียวไปตลอด
ครับผมเพราะว่าของแม่ตานี่นี่เลขล่างชุดเดียวเนาะ
มันใหญ่ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับผมเน้นล่างสำเร็จครับของแม่ตานี่นี่4224นี่เพิ่นเน้นล่างสำครับพี่ครับเพิ่นเคยบอกล่างตลอดเด้เพิ่นบ่บอกบนแม่นบ่
เพิ่นบนกันได้เข้าแล้วก็คือว่าเลี้ยงไปเลย
ครับผม
นี่ล่ะงวดที่แรกเมตานี่
เอา
หาใส่ได้ว่าสิ
ครับผมเอา FC ก็กดรอกดติดตามไว้นะครับเด้อเพราะเจ้าแม่เพิ่นก็เฮ็ดหอเพิ่นบ่ทันได้แล้วครับพี่ครับแอมก็บ่ทันแล้วอยู่นะครับเนาะคันมีโชคมีหมานก็คือ
จ้า
หาเจ้าแม่นำนะครับเนาะทั้งทีมงานก็เป็นสะพานบุญ ให้ครับ FC ครับผม ผู้ใดโชคหมานนำเจ้าแม่ครับ
จ้า
FC ครับผมก็ให้ว่ากดรอไว้เพราะว่าเลขเจ้าแม่นี่เริ่มเข้าแล้วครับ FC ครับผม เข้ามาตั้งงวดก่อนนี่แตก3ตัวมางวดนี้ก็แตก2ตัวล่างเต็มๆเลยครับ
จ้า
FC ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเจ้าแม่นะครับผมสวัสดีครับ
จ้า จ้ารวยๆด้วยจ้า
ครับสาธุสาธุครับผม